พระมาจาโลกาธิปติสามปฏิกอัญชลีอาทิวลัง อายาเจทาสันติทาสัตตาปรชกชาติกาเทเสโทธัมมัง อนุกัมปิมังปะชาลาตนังกาโล มา
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กาเลนะธัมมัสสวนัง เอตัมมังคารมุตตมันตีติ ขอถวายความเคารพนอบน้อม แด่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมทั้งพระอริยสัจธรรมและอริยสงฆ์ ขอกราบถวายความเคารพพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระครูอุปถัมภ์ปุญญาคม ตลอดจนถึงอาจารย์พระครู ธรรมนูญกิตติชา และ ศรัทธาสาธุชนนักศีลนาบุญกู้คนกู้ท่าน วันนี้มีเจ้าภาพอยู่ ประมาณ5คณะคณา ซึ่งมีคณะสงฆ์อำเภอแม่เมาะ ชมรม กำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอแม่เมาะ ชมรมครูอำเภอแม่เมาะ แล้วก็คณะครูโรงเรียนบ้านนาซัก ตลอดจนถึงกลุ่ม แม่บ้านแม่หลวงได้มาเป็นเจ้าภาพร่วมกันในค่ำคืนวันนี้ เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเอามือลงนั่งให้เรียบร้อย ธรรมิกถาณโอกาสบัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนา พรรณนาถึงพระอริยสัจธรรมคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญา สร้างสัมมาทิฏฐิ คือความคิดเห็นที่มันถูกต้องดีงามให้เกิดขึ้นมีขึ้นแก่บรรดาสาธุชนทั้งหลาย สร้างสัมมาปฏิบัตินะคือพฤติกรรมที่มันถูกต้องดีงามให้เกิดขึ้นมีขึ้นแก่บรรดาสาธุชนทั้งหลาย เนื่องในงานบำเพ็ญกุศลศพของท่าน นายกพนิดาทักษิณาภิมุขในค่ำคืนวันนี้ สาธุชนทั้งหลายในค่ำคืนนี้ อาตมาภาพขอยกเอาธรรมะที่เปิ้นฮ้องว่า ควรได้อะหยังพ่อง จากกันไปงานศพ นะควรได้อะหยังพ่องจากกันไปงานศพ มาให้สาธุชนทั้งหลายได้ยินได้ฟังกัน สาธุชนทั้งหลาย ท่าน เคยสังเกตก็ว่า เวลาที่เราไปร่วมงานบำเพ็ญกุศลศพของปิยชน นะคือคนอันเป็นที่ฮักและก็เคารพนับถือ หรือว่าสัมพันธชน คือคนที่เรารู้จักนะนอกจากเขาจะไปฟังพระเปิ่นสวดพระอภิธรรม ซึ่งเขาฟังบ่ฮู้เรื่องเนาะ <laughs> เป็นภาษาบาลี ได้รับประทานอาหารว่าง ที่เจ้าภาพเปิ่นจัดเลี้ยง ได้พบปะผู้คนมากหน้าหลายตา นะทั้งที่ ฮู้จักแล้วก็บ่เคยฮู้จัก ทั้งที่คุ้นเคยแล้วก็บ่คุ้นเคยแล้ว เขาได้อะหยังที่มันเป็นแกนสารสาระ ของชีวิตพ่อง นะสาธุชนทั้งหลาย นักปราชญ์คนเมืองล้านนา เปิ่นได้กล่าวว่า วัตถุประสงค์ของคนที่ไปงานศพ หรือว่าไปบ้านศพส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีลักษณะดังต่อไปนี้ นะข้อแรก นะไปให้เปิ่นไปให้เจ้าภาพหันหน้า นะว่าข้ามาแล้วเน้อนี่นะ มาใส่แหงใส่มือเนาะ อันที่สองไปท่ากินข้าว นะเดี๋ยวสักกำเปิ่นจะเอามาแจกละ <laughs> อันที่สามไปเฝ้าเปิ่นเล่นไพ่เล่นไฮโล อันที่สี่ไปโชว์เสื้อผ้า นะเพราะว่าชุดดำเนี่ย ชุดงานศพมันได้ใส่บ่อยเนาะ นะเอาไปโชว์ให้หน่อย อันที่ห้าไปทากินหลาบใกล้แจ้ง นะอันที่หกไปแทงเปลี่ยนเกิบวงเล็บเกิบตุเจ้า นะจังหายบ่อย <laughs> อันที่เจ็ดไปเสิร์ฟอาหาร นะอันที่แปดไปผ่านเจ้าภาพ อันสุดท้ายไปซึมซาบเอาพระธรรม นะเก้าอย่างนักปราชญ์โบราณเปิ่นได้บันทึกไว้ว่า ไปทาไปเฮือเจ้าภาพหันหน้า ไปทากินข้าว ไปเฝ้าเปิดเล่นไพ่เล่นไฮโล นะไปโชว์เสื้อผ้า ไปทากินหลาบไก่แจ้ง ไปแทงเปลี่ยนเกิบ นะไปเสิร์ฟอาหารไปผ่านเจ้าภาพสุดท้ายไปซึมซาบเอาพระธรรม สาธุชนทั้งหลาย เมื่อเฮาพิจารณาจากเป้าหมายหรือว่าวัตถุประสงค์ทั้งเก้าข้อนี้แล้ว เป็นอันสรุปได้ว่า สิ่งที่ควรได้นักที่สุดจากการมางานศพก็คือ มาซึมซาบเอาพระธรรม นะมาซึมซาบเอาพระธรรม และพระธรรมอะไรอย่างที่เกิดขึ้นในงานบำเพ็ญกุศลศพของ นะอาตมาจะจำแนกแยกแยะให้ได้ยินได้ฟังกันเนาะ นะ จากการสังเกตของอาตมาภาพ ก็ปะว่า ในงานบำเพ็ญกุศลศพของท่าน นายกพนิดาทักษิณาพิมุข ตั้งแต่วินาทีแรกหรือว่าวันแรก ที่ท่านนายกได้สิ้นหรือว่าหมดลมหายใจลง ได้เกิดหรือว่าได้มีธรรมะห้าอย่างนี้ปรากฏขึ้น นับตั้งแต่วินาทีแรกที่เปิ้นได้สิ้นชีวิตลงเนี่ยมีธรรมะห้าข้อนี้เกิดขึ้น ห้าข้อนั้น มีอะไรอย่างพ้อง อันแรก ก็คือได้เกิดมีสายทานน้ำใจ อันที่สองได้เกิดมีการบ่ทิ้งประเพณี อันที่สามได้เกิดมีความกตัญญู อันที่สี่ได้เกิดมีการฟื้นฟูธรรมะสังเวช อันที่ห้าได้มีเหตุให้ได้ฟังธรรม ห้าอย่างห้าประการเกิดขึ้น ได้เกิดมีสายทานน้ำใจ ได้เกิดมีการบ่ทิ้งประเพณี ได้เกิดมีความกตัญญู ได้เกิดมีการฟื้นฟูธรรมะสังเวช สุดท้ายได้เกิดมีเหตุให้ได้ฟังธรรม เอาลองมาฟังรายละเอียดนะภาษาวิชาการเพิ่นว่าดีเทลของมันว่าโอ้มันมีอย่างพ้องแต่ละอย่างแต่ละอย่างนี่เนาะ อย่างแรก ได้เกิดมีสายทานน้ำใจ คือประการแรกเนี่ย เขาได้หันการลังไหลของสายทานน้ำใจของผู้คนทั้งหลาย ในการปลอบประโลมเจ้าภาพ เพื่อหายเศร้าหายโศก จากการพลัดพรากสูญเสียปิยชนคนนั้นเป็นที่ฮัก ซึ่ง เหมือนกับลักไซหลวง เหมือนกับลักไซหลวง ที่เคยได้เปิ่งปาอาศัยทุกอยู่ทุกคืนทุกวันได้ล่มลง เหมือนกับ กำกรที่เปิ่นบอกว่า วิปโยคโศกใจอะไรลัก เมื่อเสาหลักหักลงปรงสังขาร ทิ้งความดีที่สร้างสมบ่มมานาน เป็นรอยจานจารึกสำนึกคุณ นับแต่นี้ไม่มีแล้วแววตาใส ไม่มียิ้มละไมให้ไออุ่น ไม่มีเสียงอบรมธรรมช่วยค้ำจุน ไม่มีบุญได้สนองความต้องการ เหมือนโพไซใหญ่ล้มตรงกลางป่า ฝูงนกกาอกสั่นขวัญบินหนี เมื่อนายกล่วงลับดับชีวี ความโศกีจึงทับถมเกินข่มใจ สิ้นโพแก้วโพทองของเหล่าบุตร ใจสะดุดคิดมาน้ำตาไหล เห็นนายกแย้มยิ้มอิ่มละไม ยิ่งเศร้าใจเกินจะคิดอนิจจัง สาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพต้องขอ อนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ที่มาช่วยปลอบประโลมเจ้าภาพ เพื่อหายเศร้าหายโศก จากการพลัดพรากสูญเสียปิยชนคนอันเป็นที่ฮัก ซึ่งเหมือนกับลักไซใหญ่หลวง ที่ได้เปิ่งปาอาศัยอยู่ทุกคืนทุกวันได้ล่มลง ประการที่สอง เขาได้หันการช่วยกันจัดงานบำเพ็ญกุศลศพ ของท่านนายกพนิดาทักษิณาภิมุขเฮอเป็นไปได้ด้วยดี เรียบร้อยดีงาม โดยที่แต่ละคนแต่ละท่าน ต่างก็ทำด้วยความเต็มใจ แล้วก็ทำด้วยความตั้งใจ บ่หวังผลตอบแทนเป็นกระจ้างรางวัล ชนิดที่เปิ้นบอกว่า จ้างสาวทำ100นะจ้างสาวทำร้อย บางพ่องดูแลเรื่องโต๊ะเรื่องเก้าอี้สถานที่ บางคนก็พอดูแลเรื่องน้ำเรื่องอาหาร นะบางห้องบางคนก็ดูแลเรื่องศาสนพิธีพิธีกรรมพิธีกร บางคนดูแลเรื่องแสงสีเสียง นะบางคนบางห้องก็ดูแลเรื่องการจราจร นะบางคนบางห้องดูแลเรื่องของการเงินการทอง แล้วก็มีบางคน นะบ่พอบ่ดูบ่แลอย่างนั้น มาท่ากินเหล้าเล่นไพ่อย่างเดียว <laughs> อันนี้ที่อื่นพุ่นเนาะนะที่ว่านี่นะ ที่ว่าอัน บะยะอย่างสักอย่างนี่นะมาท่ากินเหล้าเล่นไพ่เนี่ยอันนี้มีตังหละปูนเชียงใหม่พุ่นต่อแถวนี้บ่มีนะ สาธุชนทั้งหลาย การที่เขาช่วยกันจัดงานบำเพ็ญกุศลศพ ของท่านนายกพนิดาทักษิณาภิมุขเพื่อเป็นไปได้ด้วยดี โดยที่แต่ละคนแต่ละท่านต่างก็ทำด้วยความเต็มใจแล้วก็ทำด้วยความตั้งใจ บ่หวังผลตอบแทนเป็นกระจ้างรางวัลชนิดที่บอกว่าจ้างสาวทำร้อย เป็นสิ่งที่น่าจดจำให้ฝังใจสาธุชนทั้งหลาย คือ บรรยากาศของการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน มีน้ำจิตน้ำใจเอื้ออาทรกัน สมัครสมานสามัคคีต่อกันเหมือนกับที่เปิ้นบอกว่าปีหู้สอง น้องหู้หนึ่งพริกมีบ้านเหนือเกลือมีบ้านใต้ ข่าจะไข่มีบ้านปี้บ้านน้อง ลักษณะอย่างเนี้ย บรรยากาศอย่างเนี้ย บ่ควรให้เกิดมีแต่เฉพาะตอนมีงานศพอย่างเดียว แต่ควรให้เกิดขึ้นมีขึ้นในชุมชนในหมู่บ้าน ในประชาสังคม ในกลุ่มในชมรมของเขาตัวเอง ถ้ามีอย่างนี้ทุกวันทุกวันก็จะเป็นสุขเนาะอันนี้อันที่หนึ่ง อันที่สอง ก็คือได้เกิดมีการบัทิ้งประเพณี คือบัทิ้งจารีตประเพณีอันดีงามที่ บรรพบุรุษกระทำสืบๆกันมาตั้งแต่โบราณกาล จนกลายเป็นพิธีกรรมอันจำเป็นของชุมชน ในแต่ละท้องที่แต่ละท้องถิ่น พิธีกรรมมีความแตกต่างกัน ตามภูมิประเทศตามเศรษฐกิจสังคม ของท้องที่ท้องถิ่นนั้นๆ วันนี้เป็นวันสำคัญนะเป็นวันพระใหญ่ มีสาระสำคัญเหมือนกั๋นก็คืออุทิศไปตานของ ตานสังฆทาน เพื่ออุทิศให้กับผู้ตี้ต๋าย ซึ่งเป๋นญาติปี้น้องของเฮา แต่ว่าภาษาก๋านอู้ ก๋านว่าวันเนี้ยต่างกั๋นนะ ภาคใต้เปิ้นฮ้องวันนี้ว่าวันชิงเปรตนะ คนใต้จะฮ้องวันนี้ว่าวันชิงเปรต คนอีสานจะฮ้องวันนี้ว่าวันบุญข้าวประดับดินนะ คนตางภาคกลางก็คือวันสารท วันทำบุญเปตผี ตางเหนือฮ้องว่า 12 เป็งนะ แตกต่างกั๋น แต่ว่ามันมีสาระอย่างเดียวกั๋นก็คือ อุทิศบุญให้กับญาติปี้น้องตี้ได้ล่วงลับดับขันธ์ไป แต่อย่างใดก็ดี ก๋านทำพิธีหรือว่าประเพณีต่างๆ เนี่ยก็ควรตั้งอยู่บนฐานหรือว่าหลักก๋านของพระพุทธศาสนาเป๋นหลัก และก็ควรจัดหื้อมันเรียบร้อย แต่เปิ้นฮ้องว่าจัดหื้อเรียบง่าย แต่บ่มักง่าย ประหยัดแต่บ่ตระหนี่ เกิดประโยชน์มากกว่าโทษนะ สรุปสั้นๆ ก็คือ ก๋านจัดงานศพเนี่ยนะ ควรจัดแบบเรียบง่าย ประหยัด ประโยชน์นะ บ่ควรจัดแบบบ่ว่าฉิบหาย บ่ว่าเอาหน้าไว้ก่อนนะ แต่งานศพของท่านนายกพนิดา ทักษิณาภิมุข เฮาได้หันเนาะ นะ เรียบง่าย ประหยัดประโยชน์นะ ต้องอนุโมทนาบุญกับท่านเจ้าภาพตี้ได้จัดงานลักษณะแบบนี้ อันนี้คืออันตี้สอง ได้เกิดก๋านบ่ทิ้งประเพณีนะ อันตี้สาม ได้เกิดมีความกตัญญู คือเฮาไปงานศพเนี่ย ไปเพื่อแสดงออกบอกเถิงความกตัญญูฮู้คุณ ทั้งแก่ผู้ต๋ายและก็เจ้าภาพ ซึ่งเคยมีอุปการะคุณจ้วยเหลือเกื้อกูลกั๋นมา ดังพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลตี้ 6 ตี้เปิ้นบอกว่า ดินดีเพราะป่าปก ป่ารกเพราะเสือยัง ดินคงเพราะหญ้าบัง หญ้ายังเพราะดินดีนะ มันพึ่งพาอาศัยกั๋น มันเกี่ยวข้องสัมพันธ์กั๋น ดินดีเพราะป่าปก ป่ารกเพราะเสือยัง ดินคงเพราะหญ้าบัง หญ้ายังเพราะดินดี หรือเหมือนกับกลอนบทนึ่งนะ ตี้เปิ้นบอกว่า กตัญญูรู้คุณท่านสำคัญนัก นี่เป็นหลักของคนดีมีครบถ้วน ตอบแทนท่านให้งามตามสมควร คนดีล้วนใจมั่นกตัญญูนะ อันนี้เป๋นอย่างตี้สามเนาะ มาแสดงออกบอกเถิงความกตัญญูฮู้คุณ อันตี้สี่ ได้เกิดมีการฟื้นฟูธรรมสังเวช คือการได้มีโอกาสมาพิจารณามรณานุสติ คือได้มาระลึกนึกถึงว่า คนเฮาจุดสุดท้ายของชีวิตก็คือหีบศพแล้วก็เชิงตะกอนเหมือนกันจุผู้จุคน ตัวเฮาก็เหมือนอย่างเดียวกัน บ่เมินมานานก็จะต้องเป็นอย่างนี้ เมื่อเกิดได้อย่างนี้แล้ว ก็รีบทำความดี ละเว้นความชั่ว รีบสั่งสมบุญละเว้นบาป มีอยู่ครั้งหนึ่งท่าน พลเรือเอกณรงค์ศักดิ์พิพัฒนไสย อดีตรองนายกรัฐมนตรี ได้เล่าให้อาตมาได้ยินได้ฟังว่า คนเฮายิ่งอายุนัก ยิ่งตำแหน่งสูง ยิ่งเข้าใกล้หลง นะยิ่งอายุนัก ยิ่งตำแหน่งสูงยิ่งเข้าใกล้หลง เป็นอย่างไรตอนบรรจุใหม่ๆ ตำแหน่งน้อยยศน้อยนั่งตั้งหลัง <laughs> หมู่คือนั่งตั้งหลัง บอกกองเลื่อนขั้นขึ้นมาก็ขยับขึ้นมาหน่อย เลื่อนขั้นขึ้นมาก็ขยับขึ้นมาหน่อยขั้นสูงติดลองเลยก็มี นะ มันก็ การระลึกนึกถึงความตายเนี่ยหรือว่ามรณานุสติเนี่ยมันมีประโยชน์นัก มันมีประโยชน์นัก มีประโยชน์นักอย่างใด มันมีกรอนบทหนึ่งมันบอกว่า เมื่อนึกถึงความตายสบายนัก มันตัดรักตัดหลงในสงสาร บรรเทามืดโมหันอันธการ ทำให้หานหายสะดุ้งไม่ยุ่งใจ นะคนเราถ้า พิจารณามรณานุสติอยู่บ่อยๆจะบ่เกรงกลัวความตาย นะจะมุ่งมั่นอยู่กับความดีอยู่กับศีลอยู่กับธรรมนะเหมือนกับที่เปิ้น บอกเป็นกรตะกี้ว่าเมื่อนึกถึงความตายสบายนัก มันตัดรักตัดหลงในสงสาร บรรเทามืดโมหันอันธการทำให้หานหายสะดุ้งไม่ยุ่งใจ นะสุดท้ายการไปบ้านศพก็คือได้เกิดมีเหตุให้ได้ฟังธรรม สาธุชนทั้งหลาย งานศพส่วนใหญ่เนี่ย จะมีการนิมนต์พระสงฆ์ มาแสดงพระธรรมเทศนา เพื่อให้ผู้ที่ไปร่วมศพไปร่วมงานศพเนี่ย ได้รู้ได้เข้าใจ สารธรรมคำสอน แล้วก็สามารถนำเอาสารธรรมคำสอนเนี่ย ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน การฟังธรรมนั้นพระพุทธเจ้าได้ตรัสว่ามันเป็นเรื่องยากที่เราจะได้ฟัง ปกติ นะ พอชีวิตของญาติโยมที่มานั่งนี่แต่ละคน บ่ค่อยมีโอกาสได้ฟังธรรมเลย นะถ้าจะมีฟังธรรมก็มีงานศพ หรือวันธรรมะสวนะวันพระต่ออัน แต่เมื่อเดียวเนี่ย ในการแสดงธรรมของพระก็ใจธรรมคัมภีร์ นะสวดไปคนก็โอ้กันไปนะ <laughs> คนก็ม่วนกันไปก็ฟังบ่ฮู้เรื่อง นะมันหายากที่จะได้มาฟังธรรมบรรยายที่ได้เข้าใจได้ง่าย เพราะฉะนั้น เมื่อเขามีโอกาสฟังก็ควรจะตั้งใจสดับรับฟัง และก็น้อมนำเอาคำสอนในชีวิตประจำไปใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อชีวิตของเรานั้นเป็นชีวิตที่ดีแล้วก็มีความสุขเหมือนกับกำกรที่เปิ่นบอกว่า น้ำพระธรรมล้ำเลิศประเสริฐแน่ ใช้ลดแก้ความซวยสวยทุกสิ่ง รถที่ใจดวงใจใสสะอางอย่าเลิกร้างห่างวัดหัดฟังธรรม อันนี้คือ กำกรที่ โบราณอาจารย์เปิ่นกล่าวไว้ว่า น้ำพระธรรมล้ำเลิศประเสริฐแน่ ใช้รถแก้ความซวยสวยทุกสิ่ง รถที่ใจดวงใจใสสะอางอย่าเลิกร้างห่างวัดหัดฟังธรรม เพราะอะไรอย่างนั้นผู้ฟังจะต้องฟังธรรม เพราะเมื่อเขามีธรรมะแล้ว เขาก็จะมีแต่ความสุข ถึงแม้จะอยู่ท่ามกลางความทุกข์แต่เขาก็ไม่ทุกข์ เหมือนกับดอกบัวที่เกิดจากขี้เปอะโคนตมไง แต่มันก็บ่ติดขี้เปอะโคนตม ดอกบัวเกิดจากของต่ำเกิดจากขี้เปอะ แต่เอามาใจปูจาของสูงคือพระพุทธเจ้า คนเฮาก็เหมือนกันอยู่บนโลกนี้ถ้าเรามีธรรมะติดเนื้อติดตัวเขาก็จะบรรลุ สูงส่งได้ด้วยธรรมะนั้น อันนี้ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ได้มาแสดงได้มาอู้มาเอ่ยดังนั้น การมา ร่วมงานบำเพ็ญกุศลศพของท่านนายกพนิดาทักษิณาภิมุขในวันนี้ ก็เป็นเหตุที่ทำให้เรานั้นได้ประโยชน์จากการมางานศพ5อย่าง 1ได้เกิดมีสายทานน้ำใจ 2ได้เกิดมีการบ่ทิ้งประเพณี 3ได้เกิดมีความกตัญญู 4ได้เกิดมีการฟื้นฟูธรรมะสังเวช 5ได้เกิดมีเหตุให้ได้ฟังธรรม นะเอาละพอสมควรแก่เวลาเนาะ เพราะว่างานที่ใจเปิ่นบอกว่าคนจะมีสมาธิมาเหมือนมานานสัก20 นาทีเนี่ยนี่นะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะฮะ คือถ้าเอามางานศพอย่างเงี้ยเขาก็จะหลีกเว้น การไปงานศพที่เปิ่นบอกว่าไปให้เจ้าภาพหันหน้า ไปท่ากินข้าว ไปเฝ้าเปิดเล่นไพ่เล่นไฮโล ไปโชว์เสื้อผ้า ไปทากินหลาบไก่แจ้ง ไปแทงเปลี่ยนเกิบ ไปเสิร์ฟอาหารไปผ่านเจ้าภาพแล้วก็ไปซึมซาบเอาพระธรรม เพราะฉะนั้นมางานศพต้อง มาซึมซาบเอาพระธรรม เพราะฉะนั้นวันนี้ ญาติโยมทั้งหลายได้มาฟังธรรมะ ในงานบำเพ็ญกุศลศพของท่านนายกพนิดาทักษิณาภิมุข ก็พอสมควรแก่กาลเวลา ซึ่งวันนี้ก็มีตังคณะสงฆ์อำเภอแม่เมาะ มีชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอแม่เมาะ ชมรมครูอำเภอแม่เมาะ โรงเรียนบ้านนาซักกลุ่มแม่บ้านบ้านแม่หลวงแล้วก็กลุ่มอสม.ตำบลนาซักได้มาเป็นเจ้าภาพในค่ำคืนวันนี้ อาตมาภาพมาได้ร่วมงานฌาปนกิจที่จริงเจ้าภาพเป็นนิมนต์2 วัน 3 วันแต่ด้วยความติดภาระ นะวันที่23ซึ่งเป็นวันฌาปนกิจติดไปเป็นประธานเปิดการอบรม อบต.เทศบาล40เทศบาล เรื่องของการ ทำน้ำดื่มหยอดเหรียญปลอดภัยในเทศบาลนั้นๆนะก็เลยได้มาสักกรรมต้องขออภัยกับท่านเจ้าภาพ อาตมาภาพได้แสดงพระธรรมเทศนา ก็พอสมควรแก่เวลาขอภารานิสงส์ผลบุญนี้ กุศลนี้ความดีนี้นั้นจงเป็นตบะเดชะเป็นภรวะปัจจัยเป็นอุปนิสัยนำส่ง เพื่อไปจุจอดลอดถึงยังตนตัวของท่านนายกพนิดาทักษิณาพิมุขเพื่อได้พ้นจากทุกข์ไปสู่สุคติสัมปรายภพโดยบุญตานบุญศีลบุญภาวนา เมื่อบุญนี้กุศลนี้ความดีนี้ไปจุจอดลอดถึงยังตนตัว ของท่านนายกพนิดาทักษิณาพิมุขแล้ว ขอบุญนี้กุศลนี้นั้นจงเป็นผลสะท้อนย้อนกลับมายังท่านเจ้าภาพ ญาติโยมจุผู้จุคนที่ได้มาร่วมกันบำเพ็ญกุศลศพในค่ำคืนวันนี้ขอให้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใด ประสงค์สิ่งใดปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปในทางที่ชอบประกอบเป็นในทางที่ดี ก็ขอความคิดนั้นความประสงค์นั้นความปรารถนานั้นจงพลันสำเร็จพลันสำเร็จทุกคนทุกท่าน ด้วยกันเทอญ